สวัสดีครับวัน นี้เราจะพาท่านมาเที่ยวที่ วัดพระธาตุดอยพระฌานนะครับ ดูครับดูรูปทรงของวัดนะครับ สวยงามนะครับ การ นะครับสำหรับท่านที่จะมานะครับก็อยู่ไม่ไกลจากจังหวัดลำปางครับ อำเภอแม่ทะ ใกล้ๆนะครับ ประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรนะครับจากจังหวัดลำปางมานะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันเลยนะครับ ดูความสวยงาม และอลังการนะครับ สีทองอาราม นะครับ ยังก่อสร้างไม่เสร็จนะครับ ประมาณ ก่อสร้างไปประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดูรอบๆบริเวณ ข้างๆ พระเจดีย์นะครับ น่าชมน่าติดตามน่าค้นหานะครับสำหรับท่านที่ อยากจะมาเที่ยวชมนะครับ ก็มาได้นะครับที่วัดพระธาตุ ดอยพระฌาน อำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางครับผม
ตรงไหนวะเนี่ย พี่ไอ้ตรงนี้มันอยู่ตรงไหนอะ
ครับผม
ที่ ที่มันอยู่ที่ตรงไหนอะ
ผมว่าน่าจะขึ้นข้างบนที่บันไดนาคอ่ะเดี๋ยวจะขึ้นไปอยู่
อ๋อไม่ใช่ตรงนี้ใช่ไหมฮะ
บันไดดินเนี่ยที่เห็นมาขึ้นไปเนี่ยหกร้อยยี่สิบแปดขั้นนะครับ
ที่มีพระญี่ปุ่นนั่นนะฮะ
น่าจะใช่ครับผมว่าเมื่อกี้ทางขึ้นนั่นน่ะ
เนี่ย เมื่อกี้ผมเห็นอยู่ทางนู้นนะ
น่าจะขึ้นไปบนดอยนู่นน่ะ
อ๋อ
น่าจะขึ้นไปบนดอย
ผม เดินมองว่าเอ๊ะเรามาผิดที่หรือเปล่า
<laughs> ครับผม
ไม่เหมือน ไม่เหมือน
<laughs>
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวขึ้นไปพร้อมกันก็ได้ครับ เราก็จะมาเริ่ม กับชมด้านล่างนะครับ ด้านล่าง มีหลาย ที่นะครับที่ดูดูแล้วสวยงามนะครับอลังการ สำหรับ ตรงที่วัดนี้นะครับ ผมว่าพื้นที่เยอะมากครับ แล้ว ดูไปทุกที่ ทุกแห่งทุกจุดนะครับ มีความสวยงามอลังการ ครับผมเข้าไปชมกันครับ เดินมาช่วงนี้ก็จะได้ยินเสียง เสียงน้ำตกครับน้ำตก จำลองที่ทางวัดได้ทำไว้นะครับ ก็จะเป็นลานกว้างนะครับ เดินไปชมไปนะครับอากาศร่มรื่นเย็นสบายครับ พื้นที่บริเวณวัด กว้างมากครับผม นี่ยังแค่ด้านล่างนะครับ อย่างกว้างขวางโอ่โถง นะครับ สำหรับท่านที่จะมาพักผ่อน กับครอบครัวนะครับ ก็มาได้นะครับ สถานที่ร่มรื่นกว้างอากาศเย็นนะครับ เราก็จะเดินขึ้นไปนะครับ หกร้อยยี่สิบแปด ขั้น ขึ้นไปชม วัด นะครับ ข้างบนนะครับ ซึ่งไปดูชมวิวด้วยนะครับ ข้างบน เขาบอกว่าวิวสวยงามมากนะครับ ดูจากข้างบน ครับ เราไปครับ ตามไปดูกัน ข้างทางสองข้างทางนะครับ ก็เป็นป่านะครับ ลมเย็น อากาศไม่ร้อนครับ มาเที่ยวช่วงหน้า หนาวนะครับ เดือนนี้ก็เดือนมกรานะครับ ก็ยังอากาศยัง คงเย็นสบาย เดิน ชมไปเรื่อยๆครับผม สำหรับเหมาะจะมาพักผ่อนหย่อนใจ คลายเครียดนะครับ มองไปตรงไหนเขียวขจีนะครับ สบายตาครับผม เอ้า เริ่มเหนื่อยแล้วครับผม อ่า มองเห็นแล้วครับ อ๋อ มาครับ ใกล้ถึงแล้ว อีกนิดเดียว เห็น รูปพญานาคแล้วครับ เหนื่อยใช้ได้เหมือนกันครับ สำหรับที่ท่านที่จะมาทดสอบพลังขา เหมือนกันครับ เมื่อยขาเหมือนกันนะครับ ไปครับผม ไปต่อกัน อีกนิดนึง อีกนิดนึง ช่วงนี้จะชันนิดนึงนะครับ เพิ่มพลังขาอีกนิดครับผม ดูไปรอบๆก็ยังสวยงามอยู่นะครับ ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้วครับ อีกนิดนึง อีกอึดใจครับผม พอขึ้นมาถึงข้างบนครับ โอ้โห น่าทึ่งมากครับ อุจจะ มันยิ่งสวยงามมากเลยครับผม หายเหนื่อยเลยครับ ขึ้นมาข้างบนนี้ ดูวิว จากข้างบนนี้ลงไปข้างล่างนะครับ ยิ่งถ้ามาตอนเช้าๆนี่จะเห็นพระอาทิตย์ขึ้นครับผม
เหมือนกันแกล้งกันเหมือนกันแกล้งกันอยู่สองคนอะ
พื้นที่บริเวณพระวิหารสวยงามมากครับผม น่าทึ่งนะครับ เจ้าอาวาสควบคุมการสร้างเองนะครับผม
นั่งรถมาอาบแดด
เป็นประติมากรรมทำด้วยมือ ของเจ้าอาวาสเองครับผมดูสวยงามอลังการ วัดพระธาตุดอยพระฌาน อำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปางครับผมนี่รอบๆวิหารนะครับ เดี๋ยวสักครู่เราจะเข้าไปชมในวิหารกันครับ ตอนนี้เราชมด้านนอกไปก่อนนะครับ
มันดุเหรอ ไม่ได้ดุมัน ถ้าตัวเอาไปถ้าถ้าเปิดร้านเนี่ยเขาเอาไปเขาก็ต้องไปเอามาคืนนะ ปุ้นปุ้นปุ้น ที่กลางนะลูกที่เขาจุดเทียนกับอันนั้นอันนั้นคือนี่ของเพิ่น จุดศูนย์กลางนะลูกที่ไปหาต้นโพน่ะ พระธาตุนั่นน่ะ ให้ตัวแมวอ่ะแกกันแตกไปแล้ว
ท่านผู้ชมจะสังเกตนะครับว่า ข้างบน นี้ หรือว่าข้างล่างครับ จะเป็นสีทองนะครับดูสีทองสวยอลาม นะครับเหลืองอลาม สวยงามนะครับ อยากเชิญชวนให้ทุกท่านนะครับมาเที่ยวนะครับมา ชมด้วย ตัวท่านเองนะครับจะมองดู วิวธรรมชาติที่นี่จะมองดูข้างล่างสวยงามมากครับ ให้ทุกท่านนะครับ มาเที่ยวที่ยัง วัดพระธาตุ ดอยพะยานนะครับอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปาง ไม่ไกลครับ จากตัวเมืองลำปางมาประมาณ ยี่สิบ ไม่เกินยี่สิบห้ากิโลนะครับ ประมาณท่านก็ ที่เดินขึ้นไม่ไหวนะครับก็สามารถนำรถขึ้นมาข้างบนได้นะครับ หรือบางทีก็มีรถ บริการจากข้างล่างขึ้นมาถึงข้างบนนี่นะครับ รถบริการของชาวบ้านนะครับเพื่อคอยบริการรับส่งท่าน ขึ้นบนดอยครับ สำหรับท่านที่ ไม่อยากขับรถขึ้นมาเองครับ เพราะค่อนข้างจะ อันตรายนิดหน่อยนะครับ มาถึงแล้วนะครับท่านจะ ชมวิวจากข้างบนนี้สวยงามมากครับ อยากให้ท่านได้มา พบเจอด้วยตัวเองนะครับได้เห็นด้วยตัวเองว่ามันจะสวยงามอลังการแค่ไหนนะครับผม ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ สามารถกด Google Map มาได้นะครับ พิมพ์ว่า วัดพระธาตุดอยพระยาน ครับผม ครับ นี่หน้าวิหารนะครับเราจะเข้าไปดูข้างในกัน ว่าสวยงามอลังการ ข้างในจะสวยงามแค่ไหนนะครับ
อะไรนะ
ครับผมนี่ในพระวิหารนะครับ ที่มีพระประธานอยู่ มองแล้วหน้าก็ดูสวยงามอลังการครับสีทองอลาม ไปทั่วนะครับไม่ว่าด้านบนด้านข้าง ซึ่งเป็นศิลปะที่สวยงามมากครับ ซึ่งหาชมได้ยากครับผมนะครับอยากเชิญชวนทุกท่านนะครับ มา เที่ยวชม ด้วยตัวท่านเองนะครับ สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น สิบตาเห็นไม่เท่ามือคำนะครับ ท่านสามารถมือมาคำมาลูบได้นะครับ นี่ครับคือโบราณว่าสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะครับ เรามาเห็นด้วยตาของเราเอง มันจะ สดชื่นครับผม เย็นสบายดูจากข้างบนไปข้างล่างดูตรงไหนก็สวยงามไปหมดนะครับสวยงามแบบ ไม่อยาก จะลงไปข้างล่างเลยครับผม สำหรับตอนนี้เราก็จะนำท่านไปยังอีก ที่หนึ่งครับ พระพุทธรูป องค์ใหญ่นะครับ ไดบุสึ เป็น พระพุทธรูป ญี่ปุ่นนะครับ เหมือนกับ เราไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับผม องค์ใหญ่มากครับผม ตอนนี้กำลังบูรณะนะครับ เพื่อให้ สวยงามยิ่งขึ้นนะครับ ตรงนี้กำลัง เร่งก่อสร้างนะครับ เร่ง ทำให้ดู เพื่ออำนวยความสะดวกสำหรับนักท่องเที่ยวครับผม เราก็เลยต้องชมดูข้างล่างก่อนนะครับ
รูปปั้น
นี่ครับ
ได บุตสึ
ไดบุตสึ ตอนนี้ก็เข้าร้านกาแฟและน้ำ
มาหาเติม
เจ๊
พลังก่อนครับ คอแห้งครับผม มีร้านช็อปเล็กๆให้เลือกซื้อนะครับที่บน วัด พระธาตุดอยพระฌานนะครับ
ครับ ก็สำหรับท่านที่นำรถมาก็จะมาจอดอยู่แถวบริเวณนี้นะครับผมที่จอดรถ มีร้านอาหาร และเครื่องดื่มครับผม ก็ได้เวลาครับเราจะเดินทางกลับแล้วนะครับ ครับผมตอนนี้ จะเริ่มเดินลงแล้วนะครับกลับ นะครับ เดินทางกลับยังข้างล่างนะครับ สำหรับท่านที่จะมาเที่ยวนะครับก็มาได้นะครับ ที่ วัด ดอย พระฌานนะครับ อยู่ที่อำเภอแม่ทะจังหวัดลำปาง กด Google Map มาได้นะครับ พิมพ์ว่า ดอยพระฌานนะครับ ครับขอดูอีกสักนิดครับไม่อยากกลับเลยนะครับ ครับเดี๋ยวไปเจอกันข้างล่างนะครับผม ข้างล่างเลยครับ เดี๋ยวจะปิดคลิปกันตรงนี้
มีโอกาสจะมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อมาดูพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าครับผม
ครับผมก็วันนี้ก็ มาเที่ยวที่ วัด ดอยพระฌานนะครับ ก็เที่ยวก็สวยงามนะครับตาม ที่เขาล่ำลือมานะครับว่าสวยงามถึงแม้จะเดินขึ้นมา หกร้อยยี่สิบแปด ขั้นนะครับ ก็มีความสวยงามและ สองข้างทาง เย็นร่มรื่นนะครับเพราะ ปกคลุมไปด้วยป่านะครับด้าน ซ้ายด้านขวาเดินขึ้นมาเย็นสบายนะครับสำหรับท่านที่จะนำรถมาก็นำขึ้นมาได้นะครับ ก็จะมีทางรถขึ้นมานะครับ แต่เมื่อเที่ยวแบบนี้นะครับบรรยากาศนะครับ เดินขึ้นออกกำลังกาย ก็สวยงามดูวิวข้างทางนะครับก็สวยงามดีสำหรับ วันนี้นะครับ สุดยอดครับ คลิปต่อไปนะครับเจอกันคลิปต่อไปว่าจะไปเที่ยวกันไหนกันดีนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับลุงลิงพาเที่ยว สำหรับคลิปนี้ ไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ